ก็กูเบนไปไหนเนี่ยไม่เห็น
สนามนู้น
ชนกันอีนุงตุงนางไปหมด
ถ่ายให้เราป่ะ
ไม่เป็นไรได้ หนิงไม่เชียร์ได้
อันนี้สีส้มคนสีเขียวจะซื้อสีแดงให้
หนูหาสีแดงไม่เจอตอนแรกว่าจะใส่สีแดง
อะไรวะอะไรสีวะ
กำลังว่าจะใส่สีแดงหาไม่เจอ เอาคุณเบนมาเหรอเมื่อกี้
ถึง
กัดชนะไหม เฮ้ยเอ็นเอ็มมัน ไม่พร้อมว่ะ สติสตังไปไหนไม่รู้
เมย์มาอยู่ไหน
8 ขวบ แล้วก็แดดจะเตะ90บอกโอ้ถ้าเตะอย่างนี้อย่าเลย ห่วยแตก
คู่ที่ 33 นะคะ ประจำสนาม A ให้มารายงานตัวด่วนเลยนะคะ คู่ที่ 33 ประจำสนาม A นะคะ ให้มารายงานตัวด่วนเลยนะคะ
น่ากลัวจะเป็นทำอะไรกันไม่ได้ น่ากลัว
เด็กชายสันหพิษจูน้อยนะคะ คู่ที่ 33 นะคะ ประจำสนาม A รายงานตัวด่วนเลยนะคะ
นักกีฬาท่านใดที่ไม่มีคู่เตะนะครับ ขอเชิญด้านข้างสนาม A นะครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ไอโบมันจำได้ ไอโบมันมีชื่ออยู่ไง
ไม่เสียไม่ได้แข่งไหนไม่ได้แข่งอยู่
รอรอพี่นิกรอรอ รอจังหวะ
ตามเลย
7 6 5 4 3 2
นั่นแหละนั่นแหละ
4 โมงไหม
แอนว่าสายเขียว